โยนทิ้งเลยไหม เลิกใช้ไปเลย สวัสดีแฟนๆของ MASARU ครับ วันนี้ทางแบรนด์มีเรื่องอยากจะแถลง เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ลูกค้าหลายๆท่านเรียกร้องว่าอยากให้มีแบตตัวหนึ่งที่สามารถใช้ร่วมกันได้หมดในทุกผลิตภัณฑ์ ซึ่งวันนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วครับ นี่เลยครับ แบตเตอรี่รุ่น Power Turbo เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ MASARU เลยครับ มา มาดูใกล้ๆกัน อย่างแรกเลยนะครับ สติกเกอร์ของแบตรุ่นนี้จะมีรายละเอียดของแบตเตอรี่บอกไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับ แรงดันไฟนะ ก้อนเล็ก สิบหกจุดแปด โวลต์ ก้อนใหญ่ ยี่สิบ โวลต์ครับ แล้วก็บอกความจุไว้ด้วย ทั้งตรงนี้ สอง แอมป์อาว ครับ ที่เขียนไว้เลย สอง แอมป์อาว นะ แล้วก็ก้อนใหญ่ที่เป็น สิบ เซลล์แบบนี้ก็จะเขียนไว้ว่า สี่ แอมป์อาว ครับ ต่อมาอันนี้สำคัญเลยครับ ลักษณะของเขี้ยวแบต ลักษณะของเขี้ยวแบตครับ จะเป็นเขี้ยวสั้นๆแบบนี้ ซึ่งอุปกรณ์ของ MASARU หลังจากนี้จะใช้ลักษณะเขี้ยวแบตแบบนี้ครับ ทำให้เราสามารถใช้แบตร่วมกันได้ทั้งหมดครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วแบตรุ่นเก่าๆล่ะทำยังไง โยนทิ้งเลยไหม หรือว่าเลิกใช้ไปเลย ต้องบอกเลยครับว่าแบตรุ่น Multi Power ครับ ทั้งสีครามแล้วก็สีดำแดงแบบนี้สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ เพราะว่าลักษณะของเขี้ยวแบตเหมือนกันเด๊ะๆเลย นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ออกมาพร้อมแบตรุ่นเทอร์โบนะครับ เป็น เอส ซี ดี ไอ หนึ่งห้าห้า เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูเลยว่าสามารถเสียบแบตได้ทุกตัวจริงๆ อ่ะ เริ่มจากแบตเทอร์โบครับ แบต Multi Power สีคราม แล้วก็แบต Multi Power สีดำแดง และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับของแบตเตอรี่จาก MASARU หลังจากนี้ MASARU จะใช้แบต Power Turbo ครับ แต่ตัว Multi Power ก็ยังสามารถใช้ร่วมกันได้อยู่ อย่าลืมครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง MASARU Powertools ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรามาให้ได้รับชมกันอีก แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า เจอกันครับ